เอาเปิดรายการก่อนครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการฮัซซานกับอิกรอมพาเที่ยวตอนนี้ก็เป็นการพาเที่ยวครั้งที่สี่ วันนี้
ได้เลย นะครับเป็นการไลฟ์ครั้งที่สองนะครับของทางเพจฮัซซาน
ไม่อ่านให้ฟังนะ
ของทางเพจฮัซซานอ่านให้ฟังนะครับวันนี้เราไม่อ่านให้ฟังนะครับเรามาเที่ยวให้ฟังครับเอ้ยมาเที่ยวให้ดูครับ วันนี้เรามาเที่ยวให้ดูนะครับพื้นที่ที่เรามาตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ป่านะครับหรือว่าน้ำตกนะครับ อ่าเราก็จะรู้ว่าถ้าเป็นน้ำตกมันย่อมเป็นป่านะครับ ในป่ามีลำธารนะครับมีลำธาร และสิ่งแรกเมื่อเราเข้าป่านะครับเราจะต้องขอ ขออะไรครับ
ครับผม
อ่าดูเอาไว้ครับ
أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق
อ่าดูอาที่อ่านไปเมื่อกี้นะครับเป็นดูอาที่ขอจากอัลลอฮ์ ให้ คุ้มครองจากสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างนะครับสิ่งชั่วร้ายต่างๆที่พระองค์ทรงสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้างนะครับสัตว์ร้ายนะครับ สัตว์ร้าย สัตว์ร้ายหรือว่าอะไรที่เราไม่สามารถมองเห็นนะครับไอ้ไอ้นี่น่ากลัวนะครับ น่ากลัวกว่าสิ่งที่เรามองเห็นนะครับ ดังนั้นเราต้องขอดุอานะครับลำดับแรกที่เราเมื่อเราเข้าป่านะครับเราต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะครับดุอาว่าไงครับอาอูซุบิกา
มาอิลลาฮิตามมินชัรมาคอลัก
ลิมาติลลาฮิ อัตตามาติมินชัรลิมาคอลักนะครับ นะครับสิ่งแรกที่เราทุกคนจะต้องทำนะครับแล้วก็ ขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์นะครับ แล้วก็หากว่าเรามาเล่นน้ำแบบนี้นะครับ ทุกครั้งที่เราโดดน้ำหรือว่าเราลงเล่นน้ำนะครับเราอย่าลืมนะครับด้วยพระนามของอัลลอฮ์นะครับบิสมิลลาห์นะครับ ไม่มีคนดูเลยครับผมหลอกบัด เข้ามาดูหน่อยนะครับเพจใหม่ครับ
แต่ทำไมก็อยากเล่นอย่างนี้เลยครับว่าแต่มีคนมาดู
เข้ามาดูหน่อยนะครับ พูดเจ็บคอแล้วนะครับผม นะครับเมื่อเราบิสมิลลาห์ลงน้ำเลยนะครับเราก็ว่ายเล่นน้ำไปทำตามธรรมชาตินะครับแต่ถ้าหากว่าอยู่ๆเราเกิด เราเกิดอะไรอ่ะ
นี่
อ่าเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุอะไร <laughs> เกิดเสียหลักนะครับเสียหลักจมน้ำอย่างนี้นะครับ
ขอได้ไหมห่วงกันขอได้ไหม
เสียเอามานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน อ่านะครับสำหรับเด็กๆนะครับเวลาเราจะลงน้ำนะครับเราต้องมีสิ่งนี้นะครับนั่นก็คือ ห่วงนะครับห่วงห่วงนี้ไว้ใช้จับปลานะครับเอ้ยไม่ใช่ ไว้ใช้จับปลาเอ้ยไม่ใช่ไว้ใช้เล่นน้ำนะครับ อ่ามันสามารถที่จะอิงได้นะครับโอ้ ฮะ ไม่ นะครับหากว่าเราจมน้ำนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งแรกนะครับ
แต่ว่าไม่ได้จะเดิน เดินลงน้ำ
เอาไปเลย นะครับหากว่าเราจมน้ำนะครับสิ่งแรกเราต้องตั้งหลักตัวเองให้ได้นะครับเมื่อเราเสียหลักเราต้องตั้งหลักตัวเอง
ตั้งสติก่อนละตั้งสติ
เราต้องตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับเอ้ยไม่ใช่ เราต้องตั้งสตินะครับเวลาจมน้ำนะครับเพราะอะไรที่เราจมน้ำก็เพราะเราเสียสตินะครับ พอเสียสติแล้วทุกอย่างมันก็ไปเลยนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะตั้งหลักไว้ได้นะครับ
นี่การใช้ถูกต้องมันคืออะไร
ไอ้นั่นเก็บไว้ก่อนอย่าไปปล่อย อย่าไปปล่อยอย่าไปปล่อยมีคนข้ามมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดีก่อน
เดี๋ยวไปดูย้อนหลังได้นะครับเราเมื่อกี้เราสอนทั้งดูอานะครับทั้งดูอาเข้าป่าแล้วก็เมื่อกี้บอกไปนิดนึงว่าหากว่าเราจมน้ำสิ่งแรกที่เราจะทำนั่นก็คือ
อะไรอะไรอะไรครับผมอะไรจังหวะนี้มาเลย
การการตั้งสตินะครับเวลาเราจมน้ำหรือว่าเราเสียหลักในน้ำนะครับเราต้องตั้งสติลำดับแรกนะครับแล้วก็ร้องเรียกหาคนมาช่วยนะครับ
แล้วในวันเดียวนั้นลอง
และสำหรับคนที่จะต้องช่วยนะครับฮะ
ดำน้ำไปไปพุทธนากลง
เบลอไม่ทัน มีคนแรกอะไรบ้าง
เล่ดีมาก เล่เล่ให้พันหนึ่ง
นะครับสำหรับคนที่จะไปช่วยคนจมน้ำนะครับ เราต้องหาไม้นะครับไม้ยาวๆนะครับเพื่อให้คนที่จมน้ำได้เกาะนะครับหรือว่าเราสามารถโยนสิ่งของที่สามารถลอยได้อย่างเช่นโฟมนะครับโฟมฟอมเอ้ยโฟม <laughs> อะไรวะ
นี่
เกือกรองเท้าเอ้ยไม่ใช่เกือกรองเท้าเล็กไปนะครับ ฟองน้ำนะครับอย่างเช่นฟองน้ำอันใหญ่ๆนะครับหรือก็ห่วงยางนะครับ
กับกับกองอะไรโน่โน่โน่ถึงเขาเช็ดก่อน
เล่พี่ละ ห่วงยางนะครับ นะครับแล้วก็โยนไปให้ผู้ที่จมน้ำนะครับเพื่อให้ให้เพื่อให้เขาได้เกาะนะครับ
อ่า อ่า รับกัน
นี่เป็นบรรยากาศนะครับเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศนะครับ อ่าคนนู้นคือใครครับ
ของที่ใส่รายการ
อับดุลการีมนะครับ
กีตาร์พุทธวีนะครับ
อ่านี่รายการอ่านให้ฟังนะครับกิตาบุตโตอิดนะครับไปติดตามได้นะครับ แก
นี่มันปลาอะไร
อันนี้มาเมื่อกี้เราไลฟ์สดไปแล้วนะครับปลานี้นะครับ
แล้วนี่คือปลา
ถ้าใครรู้นะครับช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับจับหลายตัวแล้วเมื่อกี้สามตัวนะครับใส่น้ำมาเลยอีกรอบอย่าจับมันได้เดี๋ยว เดี๋ยวมันเมามือ
นี่ครับ
หัวมันจะหัวขาวๆนะครับ
<laughs> เฮ้ยเอาสมวง เอาซื้อไม่ใช่ไม่ใช่
อาซานนะครับอาซานอาซานรายการอ่านให้ฟังนะครับวันนี้มาเที่ยวให้ฟังเอ้ยมาเที่ยวให้ดูนะครับ
คะแนนที่ค่อย
ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับแล้วก็เราก็ปลดปลดปลดไปนิดนึงได้แล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับเราไม่ เราไม่ประมาทนะครับเราต้องขอดุอาอยู่ตลอดนะครับ อันนี้เป็นการเที่ยวใกล้ๆนะครับ เปิดตัวรายการหน่อย
คืนนี้เจอกันสองทุ่มนะครับผม
สองทุ่มเจอกันนะครับคืนนี้นะครับอาจารย์อ่านให้ฟังนะครับตอนนี้อ่านเรื่องอะไรครับ
คาเมนอุดน้อยแสนดีครับผม
ฮะ
คาเมนอุดน้อยแสนดี
กามาน
คาเมน
คาเมนอะไรก็ไม่รู้นะครับคาเมนหนูน้อยแสนดีนะครับ
เรียนรู้ภายในความโลกอัลการีม
อ่าแล้วก็แล้วก็ฝากติดตามนะครับอ่าอ่านให้ฟัง
ผู้ทรงคุณก็แบบแพ้นะครับผม
อะไรวะ กีตาบุตโตฮิต
ฮะ ใครยอมมาเลย
เอาของเอาของฮัซซานก่อนของฮัซซาน
คาเมน
กาเมนหนูน้อยแสนดีนะครับ
ค่ะค่ะ
เอาคาเมนคาเมนนะครับอ่าเรื่องนี้นะครับอ่าเด็กๆน้องๆหนูๆสามารถที่จะมาฟังได้นะครับ ให้ลูกๆฟังนะครับเราจะเป็นเด็กดีไปด้วยกันนะครับ พร้อมกับฮัซซานกับอิกรอมนะครับ จะเป็นเด็กดีไปด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้อิกรอมอ่านอะไรให้ฟังครับ
อ่านออสการ์ระบีใส่กรอมระบี
อ่านออสการ์ปลาหมึกยักษ์และผู้พิทักษ์ความสะอาด
ออสการ์กับปลาหมึกยักษ์และก็ผู้พิ
เรียนรู้พระนามอัลลอฮ์
ทักษ์ความสะอาด
อัลกุดดูสผู้ทรง
โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวที่รายการครับที่รายการ ฟังไม่ทันครับ
อะไรทุ่งอะไร
เจอกันตอนเจ็ดทุ่ม
รายการแรกคือรายการ รายการแรกคือรายการ <laughs> อะไรทุ่มนะ ทุ่มกายะเหรอ
จะทุ่มจะทุ่มครับ
อะไรรายการแรกคือรายการอะไร
หนึ่งทุ่มครับขอไปไม่ใช่หนึ่งทุ่มครับผม
เอารายการแรกก่อนรายการแรก รายการแรกคือรายการแรกครับ
ถือหนังสืออะไรถือหนังสือมันถือ
เขียนหนังสือเขียนหนังสือเขียนอะไรครับ เร่งตายแล้วครับตอนนี้เจ็บคอไม่เลยครับตอนนี้ มาในอีกรอบเร็ว อย่าเกินกองเลย เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
รายการก็คือรายการอีกรอมาได้ฟังนั้นครับผม
เรื่องอะเรื่องอะไรครับเรื่องอะไร
เรื่องออสการ์ปลาหมึกยักษ์
โอ้ออสการ์ปลาหมึกยักษ์นะครับเราไปดูนะครับไปติดตามกันได้นะครับออสการ์ปลาหมึกยักษ์มันจะเป็นยังไงนะครับ
และผู้พิทักษ์ความสะอาดครับผม
<laughs> หนังไงดีหนังไงดี โอ้ยสี่คนเลยมั้ง
เยอะโอ้ยขอบคุณขอบคุณเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ออสการ์ปลาหมึกยักษ์นะครับ
เยี่ยมผมไม่พันเลย
เราไปดูเราไปดูได้นะครับว่าออสการ์คืออะไรปลาหมึกยักษ์คืออะไร ปลาหมึกยักษ์มันอยู่ยังไงนะครับ
พรุ่งนี้เจอกันแปดทุ่ม
ติดตามได้ที่อีกรอบนะครับผม
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แปดทุ่มสองทุ่มเจอกัน
สองทุ่มเจอกันนะครับสองทุ่มตีเท่าไหร่อีกรอบ
จำได้บ้างนะสี่แปด
ตีแปดเหรอ
รอตรงว่า
ตีแปดใช่ไหมครับผมสองทุ่ม
ตัวมั่วอยู่ไหนเนี่ยตรงนี้
ตีนี่ตียังไงอีกรอบตียังไงตีมันเพื่อตีมันเพื่อ
สี่
ฮะ ในเหล็กแปดในเหล็กแปด ตีเหล็กแปดเลยตีแปดละ
นะ
ตีเหล็กแปดเลย
สี่แปดเด็บ
นะครับแล้วก็ สำหรับไลน์นี้นะครับ คนที่ฟังอยู่ก็สามารถที่จะไปฟังย้อนหลังได้นะครับเมื่อกี้เราได้อีกรอมกับอาจารย์ได้สอนทั้งวิธีการเข้าป่า ดูอาในการเข้าป่าแล้วก็ดูอาขอความคุ้มครองนะครับ เอาอ่านดูอาใหม่นะครับอ่านดูอาใหม่
أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق.
أعوذ بكلمات الله من شر ما خلق.
อ่านี่เป็นดูอาเมื่อเราเข้าป่านะครับขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์นะครับ
ยัด
อ่า
ยัดยัดออกมาท่วงมาที่
เอาป่าทองไม่ใช่ป่าทองอีกรอบเบอร์ม่วง
ไอ้นู่นกันเลยมาตันเดี๋ยวบิสมิลลาฮิลลาซีลา
อ่าบิสมิลลาห์ด้วย
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
อ่าจบไปแล้วนะครับสำหรับสองดูอานะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับอิกรอมกับฮัซซานนะครับอย่าลืมนะครับหนึ่งทุ่มเอ้ยสองทุ่มเจอกันนะครับ แล้วก็รายการอับดุลกะรีมอ่านให้ฟังนะครับ แปะของฮัซซานกับอิกรอมนะครับอ้าวตอนนี้ครับขอจากลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับทุกคนนะครับดูอาเยอะๆนะครับเอาบายบายสลามอะลัยกุมเร็ว
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เจอกันสองทุ่มครับผมเจอกันเจ็ดทุ่มนะครับผม
ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่มาดูย้อนหลังด้วยนะครับแล้วๆนะครับผมไปแล้วครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อิกรอมหล่อปลาลุดมด